เขยท่าตูมวันนี้ขอเสนอเมนู แกงสายบัวใส่ปลาทูนะครับ ทุกคน ขั้นตอนแรกก็เอาเครื่องลงไปโขลกก่อนนะครับ ก็จะมีพริกแดง หอม แล้วก็ขมิ้นนะครับผม ก็เอาใส่แล้วก็โขลกให้มันละเอียดเลยนะครับ โขลกไปเรื่อยๆครับทุกคน โขลกไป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  เสร็จแล้วเราก็จะเอามาน้ำเดือดแล้วเราจะใส่เครื่องแกงนะครับ ครับผม ใส่ลงไป รอน้ำเดือดอีกทีนะครับผมดูนะครับ น้ำเดือดแล้ว เราก็จะใส่กะทิลงไปนะ ใส่กะทิลงไป ว้าว สีสัน มันได้ครับผม แกงสายบัวใส่กะทิใส่ปลาทูด้วย โอ้โห ดูสีครับ รอน้ำเดือดแล้วก็จะใส่ปลาทูลงไปเลยนะครับผมปลาทูนี่ใช้เป็นปลาทูนึ่งนะครับ10ตัวใส่ปลาทูเสร็จแล้วก็จะใส่สายบัวต่อเลยนะครับผมวันนี้สายบัวเยอะมากครับ เต็มหม้อเลยล้นแบบล้นเลยครับล้นเลยอ่ะ ปิดฝาครับปิดฝานี่เป็นไงทุกคนสายบัวสุกแล้ว สุกแล้วเราก็จะใส่ใบแมงลักนะครับ ปิดท้ายด้วยใบแมงลักก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับเป็นไงครับผมทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเขยท่าตูมด้วยนะครับขอบคุณครับ